คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมทำบุญข้าวสารอาหารแห้งเพื่อนำไปถวายวัดต่างๆ เนื่องในวันมหิดลประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 3 ถึง 23 กันยายน 2567 ณ บริเวณหน้าห้องหลวงปู่แหวน สุจินโน รองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพงษ์ โฆษชุณหนันท์ รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคุณอรวรรณ เร่งเร็ว หัวหน้างานบริหารทั่วไปคณะแพทยศาสตร์ มช. ร่วมแสดงความยินดีในพิธีทำบุญอาคารที่ทำการคณะสาธารณสุขศาสตร์ มช. อาคาร 2 และวันคล้ายวันสถาปนาคณะสาธารณสุขศาสตร์ มช. ครบรอบ 7 ปี 25 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้บริหารบุคลากรและนักศึกษารวมถึงอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงาม โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.วราภรณ์ บุญเชียง รองคณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จักริด วังราช หัวหน้าสำนักวิชาคณะสาธารณสุขศาสตร์ มช. ให้การต้อนรับในวันที่ 9 กันยายน 2567 ณ อาคาร 2 คณะสาธารณสุขศาสตร์ มช. โรงพยาบาลสวนปรุงต้อนรับกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลสันป่าตอง และโรงพยาบาลแม่วางศึกษาดูงานการบริการผู้ป่วยในจิตเวชและยาเสพติดที่บ้าน Psychiatric Home Ward นายแพทย์กิตกวี โพโน ผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิต และผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงมอบหมายให้แพทย์หญิงอาทิตยาภรณ์ แก้ววรรณ ประธานคณะกรรมการการดูแลผู้ป่วยในจิตเวชและยาเสพติดที่บ้านโรงพยาบาลสวนปรุงนำคณะประกอบด้วยพยาบาลจิตเวช นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ เภสัชกรให้การต้อนรับบุคลากรกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลสันป่าตอง และโรงพยาบาลแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ในโอกาสเข้าศึกษาดูงานการบริการผู้ป่วยในจิตเวชและยาเสพติดที่บ้าน Psychiatric Home Ward โรงพยาบาลสวนปรุง และการพัฒนาระบบร่วมกับโรงพยาบาลเครือข่ายณ Psychiatric Home Ward อาคารผู้ป่วยกรุณาโรงพยาบาลสวนปรุง งาน